โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตมีความชัดเจนในระดับหนึ่งแล้วจะมีการใช้จ่ายได้ในช่วงไตรมาสสี่ของปีนี้ค่ะแต่ว่าเงื่อนไขจะเปลี่ยนไปไหม
อืม นะครับ อืม
ใครจะมีเงินฝากเท่าไหร่หรือแม้แต่เงินรายได้เท่าไหร่
ครับ
จะได้รับเงินตามเงื่อนไขที่มีการกำหนดไว้อย่างไรกันบ้างวันนี้เรามาดูเงื่อนไขของประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับเงินจากโครงการดังกล่าวกันค่ะ โดยสำหรับกลุ่มเป้าหมายของโครงการนี้ค่ะก็คือประชาชนประมาณห้าสิบล้านคนจะได้รับเงินจากโครงการนี้ค่ะโดยจะต้องมีอายุเกินสิบหกปีณเดือนที่มีการลงทะเบียนโดยเดือนที่มีการลงทะเบียนเขามีการคาดการณ์ว่าจะอยู่ในช่วงไตรมาสสามของปีนี้ด้วยต้องไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษีและก็มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทนั่นเองลองไปคำนวณดูว่าเรามีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ในช่วงไตรมาสสามของปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มที่จะใช้จ่ายได้ในช่วงไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะถูกโอนให้แก่พี่น้องประชาชนภายในรอบเดียวและสามารถใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กตามที่กระทรวงพาณิชย์เขามีการกำหนดเอาไว้ซึ่งซื้อสินค้าได้ทุกประเภทเลยยกเว้นสินค้าอบายมุขพวกเหล้าบุหรี่แบบนี้ไม่ได้
อืม ครับ
น้ำมันบริการแล้วก็ออนไลน์ไม่ได้ค่ะและสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์เดี๋ยวเขาจะมีการกำหนดเพิ่มเติมว่าตรงไหนใช้ได้และใช้ไม่ได้เดี๋ยวต้องรอติดตามกันขณะที่เงินในโครงการจะใช้งบประมาณจากสามแหล่งก่อนหน้านี้บอกว่าจะมีการกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทตรงนี้ไม่มีแล้วนะคะ
อืม ครับ
สามแหล่งที่ว่านั้นเป็นเงินงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทแล้วก็โครงการผ่านหน่วยงานของรัฐ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาทและงบประมาณรายจ่ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทด้วยกันค่ะ
อืมเพราะว่าอย่างที่นายกท่านให้สัมภาษณ์นะฮะว่าการรักษาวินัยการเงินการคลังของประเทศนะฮะอันนี้ก็ต้องทำอย่างเคร่งครัดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ